นะครับ ช่วงนี้ฝนตก เอ้ยถุงเงินถุงทอง นั่งดูฝนตกนั่นนั่นนั่นเล่นนี่ดูฝนนู่นดูฝนนู่นฝนตกนะครับ โอ้ตกใหญ่เลย ถุงเงินว่าไง หนาวไหม หนาวไหมครับ ถุงทอง เป็นไงหิวหรือไง ฝนตกหนาวไหม หนาวไหมครับ เอ้ยบรรยากาศดี นั่งดูฝนตกสักหน่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แหมพอถ่ายวิดีโอแล้วอ้อนจังเลยนะ โอ้ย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  จะกินอะไรเหรอ นายจะกินอะไร อ๋อไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้ยรองเท้าใครวะดมกินหน่อยดิดมกินหน่อยดิ ใช่รองเท้าน้องเจไหมวะ อะไรวะกินอะไรวะ อะไรน่ะ ดิน เฮ้ย โอนไปไหนเอ้ยไปไหน ไปไหน เฮ้ยหาที่นอนแล้วไง แกกินอาหารหกไว้ใช่ไหมนี่ กินใหญ่เลย
นี่มันดี
อ่าได้อาหารกินแล้วนะครับกินตุ้ยเลยถุงเงินถุงทอง คนละชาม ฮะ ถุงเงิน อร่อยไหม อืมอร่อยอร่อยอร่อย อันนี้ก็ย่อยย่อยย่อยเว้ยย่อยเว้ยกินนะเว้ยเฮ้ยอย่าแย่งกูนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถุงเงินถุงเงินมึงอย่าแย่งกูนะเว้ยกูหิวกูหิว ไอ้ไอ้ ยำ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 อร่อยอร่อย อร่อยโอ้ยตูดชนกันเลยเว้ย